เอาละสำหรับคราวนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกมมือถือกันบ้างนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครบ้างที่ได้ดูงาน E3 นะครับ เป็นงานเกมใหญ่นะครับของโลกนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับ ผมมีโอกาสได้นั่งดูนะครับบนเน็ตนี่แหละนะครับ ประทับใจมากๆกับผลงานของ Bethesda รอบนี้นะครับ แล้วก็นอกจากเขาจะประกาศเกมใหญ่ๆหลายเกมก็จะเป็น Dishonored 2 นะครับ Fallout 4 นะครับ Doom นะครับ ซึ่งน่าสนใจมากๆทุกเกมเลยนะครับ แต่ว่ามี1เกมในนั้นครับที่ แม้ว่าจะอยู่ในงาน E3 ที่มักจะเอาเกมที่ยัง อยู่ในช่วงโปรโมทหรือว่ายังทำไม่เสร็จเนี่ยออกมาให้ดูครับ แต่ว่าหนึ่งในเกมนั้นเนี่ยที่สามารถเล่นได้เลยนะครับ ก็คือ Fallout Shelter นะครับ ซึ่งเขาสร้างมาให้เป็นเกมมือถือนะครับ คิดว่าใน Android น่าจะมีเหมือนกันมั้งนะครับ ผมไม่มีเครื่อง Android ก็เลยไม่รู้นะ แต่ว่าใน iOS มาแล้วนะ เพราะว่า ในงานประกาศ E3 เขาประกาศเลยว่าหลังจากจบการประกาศ วันนั้นเกมนี้จะสามารถโหลดได้ ซึ่งก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับ แล้วผมก็ลองเล่นแล้วชอบมากๆนะครับ ก็เลยเอามาโปรโมทให้ดูด้วยนะครับ ว่าเผื่อใครจะชอบเล่นนะครับ เขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยสามารถโหลดมาเล่นได้ฟรีในเครื่องนะครับ ไม่มีอะไรบังคับให้เสียตังค์ทั้งนั้น แต่ถ้าอยากเสียก็เสียได้เหมือนเดิมนะครับ เป็นin-app purchase นะครับ แล้วก็ สามารถเล่นได้โดยไม่ต้องใช้เน็ตนะครับ นั่นหมายความว่าต่อให้ไปเที่ยวข้างนอกไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราพกแท็บเล็ตไปอย่างเกมอื่นที่ผมมีครับ ทุกเกมต้องใช้เน็ตหมดเลยนะครับ แต่ว่าเจ้าเกมนี้ไม่ต้องนะครับ ต่อให้ไม่มี Wi-Fi ไม่มีเน็ต iPad ใส่ซิมไม่ได้คุณก็เล่นได้นะครับ อ่ะ มาดูกัน จริงๆอันนี้ผมเล่นไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยเราจะมา เริ่มต้นใหม่กัน โอเค อันนี้คือให้เขาเลือก ID นะครับ ว่าเราอยากจะใช้หมายเลขอะไรนะครับ ซึ่งถามว่ามีผลไหม ส่วนตัวผมคิดว่ามีผลไม่มากนะครับ แต่ว่าอาจจะทำให้มีความแตกต่างของสภาพพื้นที่ ที่เรากำลังจะไปเล่นนะครับ เกริ่นนำนิดนึงนะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่คือถ้าว่าใครเล่น Fallout ก็จะรู้นะครับว่ามันจะเป็นเรื่องของสงครามนิวเคลียร์อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ในระหว่างที่เกิดสงครามนิวเคลียร์เนี่ยบนโลกก็จะมีกัมมันตรังสีนะครับ ซึ่งก็จะมีการสร้างสิ่งที่เรียกว่า vault ขึ้นมานะครับ ซึ่ง vault ก็คือเจ้าหลุมหลบภัยนี่เองนะครับ ที่ผู้คนสามารถเข้าไปหลบได้นะครับ แล้วก็ในเกมนี้นะครับใน Fallout Shelter นี้เนี่ยเราจะได้รับบทเป็น Overseer นะครับ ก็คือเป็น เหมือนกับผู้คุมนะครับ ใน shelter หนึ่งที่เราเป็นคนสร้างนะครับ เราจะต้องคอยควบคุมทรัพยากรนะครับคอยควบคุมความสุขของคนที่เข้ามาที่นี่นะครับ เราก็จะมีคนเข้ามาคอยหลบเพิ่มอยู่เรื่อยๆนะครับ รวมถึงเราสามารถส่งคนที่อยู่ข้างในนี้เนี่ยออกไปข้างนอกเพื่อ ออกไปผจญภัยแล้วก็หาทรัพยากรกลับมาได้ด้วยนะครับ และเมื่อถึงเวลา จุดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่จุดหนึ่งสิตั้งแต่เล่นมามันก็มีเรื่องนี้ตลอดนะก็คือมันก็จะคอยบอกคะแนนว่า ตอนนี้คนที่อยู่ข้างในนั้นเนี่ยมีความสุขแค่ไหนแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องนึงที่ต้องบอกนะครับก็คือเจ้า iPad ที่ผมใช้เล่นเนี่ยมันค่อนข้างเก่าแล้วและเกมก็ใหม่มากแล้วเพราะงั้นเนี่ย มันอาจจะดูกระตุกบ้างเพราะตอนนี้ผมก็อัดไปด้วยนะครับเครื่องก็ทำงานหนักเพิ่มขึ้นอีกนะครับแล้วก็ มีโอกาสที่จะ error แล้วก็เด้งออกนอกเกมนะครับเพราะงั้นเนี่ย ไม่ต้องตกใจถ้ามันเป็นแบบนั้นนะครับอันนั้นเป็นเพราะเครื่องมันเก่านะครับ เอาละเริ่มต้นนะครับ เวลาที่เราจะสร้างอะไรนะครับกดที่มุมขวาบน เราจะสามารถสร้างห้องได้ห้องแรกที่มันให้เราสร้างก็คือห้องไฟฟ้านะครับสิ่งต้องสังเกตนะครับก็คือมันจะบอกว่าห้องนี้ผมขอเอาเมาส์ชี้นะ ห้องนี้คือห้องอะไรนะครับเป็น power generator นะครับสิ่งที่เขาให้นะครับคือไฟฟ้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้จำเอาไว้นี่คือ S นะครับ strength นะครับคำว่า strength เนี่ยทดไว้ในใจก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะบอกนะครับแล้วก็ตัว C อันนี้คือต้องใช้โคลาแคปกี่อันนะครับก็คือฝาขวดน้ำที่ใช้เป็นเงินในค่าเกมนี้นะ พอเรากดสร้างปุ๊บ ก็หาที่วางครับ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราสร้างห้องได้แล้วครับถึงแม้ห้องนี้เป็นห้องพลังงานไฟฟ้าแต่ว่าไม่ได้แปลว่าห้องทำงานได้เองนะครับ เราต้องหาคนมาควบคุมมันนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะมีคนมา รอเรานะครับอยู่ที่หน้าทางเข้านะครับ เราสามารถ คลิกหนึ่งทีนะครับก็คือเอานิ้วแตะหนึ่งครั้งเพื่อดู stat นะครับ stat พวกนี้เนี่ยเราจะเห็นมันเขียนว่า special ใช่ไหมแต่คำว่าใน special นี้นะครับมันย่อนะครับ มาจากตัวหนังสือพวกนี้ ไอ้นี่มันบัง เอาเป็นว่ามันย่อมาจากพวกนั้นกันแล้วกันนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยห้องเขียนว่า strength ซึ่งเริ่มต้นด้วยตัว S นะครับให้เราเอาคนที่มีค่าตัว S สูงๆเนี่ย มาทำงานในห้องนั้นนะครับจะเขียนเลยว่า S เนี่ยมี5แต้มนะครับสูงลิ่วเลยนะ โอเค แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ อยู่ในห้อง S เหมือนกันถึงแม้ว่าจะมีแค่2แต้มแต่ว่าห้องอื่นตอนนี้มันไม่มีอะไรนะครับ โอเคตอนนี้ห้องนี้ก็จะทำงานได้แล้วนะครับ จะเริ่มทำพลังงานแล้วล่ะเราสามารถกด double click นะครับก็คือแท็บ2ทีนะ เข้ามาดูใกล้ๆได้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คือจะเห็นข้างบนตรงนี้นะครับ มันคือ มันจะมีเส้นที่บอกนะครับว่าจะต้องมีไฟฟ้าอย่างน้อยเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอสำหรับการใช้งานที่นี่ทั้งหมดนะครับ รวมถึงอาหารแล้วก็น้ำด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย โอ้ยบังหน้าจอ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมัน ในส่วนของอาหารและน้ำเนี่ยมันเต็มหลอดเลยนะครับ ถ้าสมมติว่ามันไม่พอนะครับ เราสามารถกด rush นะครับ เพื่อเร่งเวลาได้ ก็จะได้ทันทีนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เอาละทีนี้สร้างห้องที่2นะครับ ห้องนี้เนี่ยจะมีเครื่องหมายของรูปช้อนส้อมนะครับ ไม่ใช่ช้อนส้อม ส้อมกับมีดนะครับ ก็คืออาหารนั่นเองนะครับ ก็เราเห็นว่า agility นะครับ ใช้เงิน 100 แคปนะครับ โอเค สร้างตรงนี้ ทีนี้พอมีน้ำแล้วเราก็ต้องมี ไม่ใช่ มีอาหารแล้วก็ต้องมีน้ำนะครับ โอเค อันนี้คือจบเรื่องของการสอนแล้วนะครับ เริ่มต้นจะให้มาเท่านี้นะครับ ทีนี้เนี่ยก็จะมี เจ้าคนใหม่ๆนะครับ มาเรื่อยๆที่หน้าประตูนะ เราก็ต้องคอยขยายที่นี่ออกไปเรื่อยๆนะมันจะเจริญนะ เอาล่ะมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้อยู่ที่ไหนดีที่สุดนะครับ สองห้องนี้นะครับสำหรับห้องอาหารเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของอาหารถูกไหมแต่ว่า ถ้าเป็นเจ้าห้องนั่งเล่นเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาผู้ชายกับผู้หญิงมาอยู่ในห้องเดียวกันเนี่ยจะมีโอกาสที่มันจะมีลูกนะ ก็เป็นการเพิ่มประชากรโดยที่ ไม่ต้องรอให้คนมานะครับ โอเค นี่ผู้ชาย อันนี้เครื่องหมายเป็นตัว L แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีอะไรนะครับ ก็ต้องอยู่ห้องไหนสักห้องหนึ่งถึงแม้ว่าจะทำประโยชน์ได้ไม่มากนะ โอ้ อันนี้สูงริ้วเลยนะครับ 5 เลย เอาล่ะ ทีนี้ก็จะขยายไปเรื่อยๆ ห้องก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ อันนี้คือระบบเริ่มต้นของเกมนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูแบบที่ผมสร้างไปบ้างแล้วนะครับ ขอเก็บก่อนนะ โอเค นะครับ มีการ level up ด้วยนะครับ ยิ่ง level up ตัวละครก็จะเก่งขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราเล่นใช่ไหมเวลามันขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราจะเจอกับปัญหาก็คือมันจะมีพวกก้อนหินนะครับ ทุกก้อนหินที่ขวางทางพวกนี้เนี่ยเราสามารถกดที่มันนะครับ เพื่อทำลายได้ครับก็จะเสียเงินนิดหน่อย แต่ว่า ก็ต้องทำลายแหละเพื่อขยายช่องทางไปต่อนะครับ แล้วมีอะไรอีกนะ มุมขวาล่างก็สำคัญนะมุมขวาล่างเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า Pip-Boy นะครับ พอเรากดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีอันบนสุดสำคัญสุดเลยนะครับก็คือกล่องข้าวกลางวันนะครับ <laughs> อันฟังดูแปลกๆแต่ว่าเป็นไอเทมที่สำคัญมากในเกมนี้นะครับถ้าเกิดว่า มันขึ้นตัวเลขนะครับอย่าลืมเข้าไปกดมันจะแจกของที่ดีมากๆให้นะครับอันที่2เนี่ยเป็น achievement นะครับถ้าเกิดว่าเราทำผ่าน achievement อะไรก็ตามนะครับที่เขากำหนดเอาไว้ในเกมเราก็จะ ได้รางวัลตาม achievement นั้นๆนะครับส่วนที่เหลือไม่ค่อยมีอะไรนะครับข้ามไปแล้วกัน แล้วก็วิธีการที่เราจะเอาตัวละครออกไปทำการผจญภัยนะครับให้เรา กดลากนะครับ สมมติตัวนี้ ผมกดแล้วลากออกมาข้างนอกนี้ มันจะมีอันล่างสุดที่ถามเรานะครับว่าจะไปผจญภัยไหมนะครับ ก็ถ้ากดมันก็จะไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากก็ไม่ต้องนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราอยากให้มันกลับมานะครับผมส่งออกไปก่อนแล้วกันจะได้เห็นนะ จริงๆผมควรจะต้องใส่อาวุธให้มันด้วยนะครับซึ่งไอ้กล่องข้าวกลางวันนั่นก็มีโอกาสให้นะ ทีนี้เวลาที่ผมส่งใครออกไปนะครับแล้วผมกดที่มุมซ้ายบนนะครับ มุมซ้ายบนเนี่ยมีเอาไว้เพื่อเช็คนะครับว่าใครเป็นยังไงบ้างนะครับใครชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะครับเวลเท่าไหร่ ความสามารถมีอะไรบ้างนะครับความสุขมีแค่ไหนนะครับทำอะไรอยู่ต้องรออีกกี่นาทีถึงจะ ผลงานถึงจะ launch ออกมาได้นะครับ ขึ้นสีแดงแล้วนะครับ เจ้าตัวที่ขึ้นสีแดงเนี่ยคือคนที่ออกไปผจญภัยนะครับ ผมสามารถกดเข้าไปดูได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับตรงปุ่มสีแดงนั่นแหละ มันก็จะมีบอกว่าเป็นตัวอะไรนะครับเวลเท่าไหร่นะครับพกอะไรบ้างนะครับในตัวนะครับก็จะมี อันนี้นะครับ ซ้ายสุดนี้จะเป็นเอาไว้เพิ่มเลือดถ้าเป็นในเกมนะถ้าจะไม่ผิดด้วยนะครับอันนี้เอาไว้กันพวกกัมมันตรังสีแล้วอันสุดท้ายก็คือเงินนะครับเขามีโอกาสที่จะเจอไอเทมหรือเจอพวกนี้ตอนที่ออกไปข้างนอกแล้วก็เอากลับมาด้วยนะครับก็ ถือว่าเป็นอะไรแปลกๆดีนะครับ ถ้าอยากให้กลับมาให้กดว่า recall นะครับ เขาก็จะกลับมาแล้วก็จะมีเวลาตามที่บอกนะครับอันนี้เพิ่งออกไปแป๊บเดียวก็จะเป็นแค่0 นาทีนะครับ ยิ่งเราปล่อยเขาออกไปนานของที่ได้ก็จะยิ่งเยอะแต่เขาก็จะใช้เวลานานในการวิ่งกลับมาด้วยนะครับ มายัง รอเขากลับมาแล้วครับ ทีนี้เนี่ยในแต่ละห้องครับมันไม่ใช่แค่ว่าเราจะขยายเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆเท่านั้นนะครับเรายังสามารถอัปเกรดมันได้ด้วยนะครับ การอัปเกรดเนี่ยมีอยู่2รูปแบบนะครับจริงๆอีกแบบหนึ่งไม่น่าจะเรียกว่าอัปเกรดนะ โอเคกลับไปทำงานที่เดิม ไม่ได้จะกดคลิก อ๋อต้องกดคลิกก่อนสิต้อง collect ก่อนนะครับลืม โอเคทีนี้ก็ลากกลับมาเมื่อกี้มีกระตุกนิดหน่อยนะครับขอโทษด้วยนะ เอาละ ทีนี้ครับพูดถึงเรื่องของการอัปเกรดก่อน การอัปเกรดเนี่ยจะมีอยู่2แบบซึ่งแบบหนึ่งอาจจะไม่เรียกว่าอัปเกรดแต่ว่าก็เรียกรวมๆไปก่อนละกันนะครับ แบบแรกเลยนะครับก็คือเวลาที่เราเอา นิ้วไปแตะบนหน้าจอนะครับเราขึ้นอย่างนี้นะครับ มุมขวาบนเนี่ยจากที่เป็นรูปค้อนจะกลายเป็นรูปเครื่องหมายแทนนะครับเราสามารถจ่ายเงินเพื่ออัปเกรดได้นะครับกดอย่างระวังนะครับสามารถอัปเกรดก็ได้หรือว่าทำลายทิ้งก็ได้นะครับอย่างห้องอันนี้เนี่ยเป็นห้อง ที่พักนะครับถ้าผมอัปเกรดเนี่ย ผมจะใช้250 cap แต่ว่าผู้คนที่อยู่ เขาเรียกอะไรอ่ะเจ้าห้องนี้เนี่ยจะทำให้คนอยู่ที่นี่เพิ่มได้226 คนนะครับก็คือเพิ่มมา2คนจากที่ปกติแล้วเป็น24ตอนที่ยังไม่ได้อัปเกรดนะ เอาห้องนี้แล้วกันห้องนี้เป็นห้องสำหรับผลิตยานะครับโอ้ไม่ไหวครับแพงริ้ว ห้องนี้ก็ได้มาอัปเกรดให้ดูนะ มันจะมืดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคพอมากลับมาสว่างก็คือห้องนี้สามารถใช้งานได้แล้วนะครับห้องก็จะมีหน้าตาเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือเราสามารถเอาเจ้าห้องเล็กๆเนี่ยมาวางติดกันได้นะครับเมื่อวางติดกันแล้วเนี่ยมันก็ต้องใช้คนในการทำงานมากขึ้นแหละแต่ว่า ทรัพยากรที่มันให้เนี่ยสุดยอดมากๆนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ลืมบอกนะครับมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นด้วยนะครับก็คือ อย่างอันนี้เนี่ยเป็นพวกนักเลงมาบุกนะครับ ผมควรจะต้องหาใครที่มัน มันเข้ามาแล้วล่ะ ถึงจะเห็นอย่างนี้แต่แม่ครัวผมโหดมากนะแม่ครัวผมพกปืนนะครับ โอ้สายขึ้นมาดูไม่ต้องละมั้ง กลับมาทำงานมา ไม่ต้องแล้วนะครับกระจอกมากสำหรับแม่ครัวแล้วนะ <laughs> สาเหตุที่แม่ครัวมันถือปืนเพราะว่าผมเคยเอาแม่ครัวถือปืนแล้วออกไปผจญภัยข้างนอกนะครับตอนกลับมาผมก็ไม่ได้เอาออกนะ และคนที่นั่งกินข้าวอยู่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไปถือปืนแล้วก็ออกไปข้างนอกมานะครับเพราะงั้นเนี่ยโจรโชคร้ายมากที่เข้ามาในห้องนี้เป็นห้องแรกนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีโอกาสที่แบบจะไฟไหม้หรือว่าจะอะไรอย่างนี้ได้นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดของเกมนี้ก็ไม่พ้นเจ้า3ค่า เขาเรียกอะไรอะทรัพยากรนะครับ3อันนี้นี่แหละนะครับถ้าเกิดว่าไฟฟ้าไม่พออย่างที่เห็นตอนนี้นะครับไฟฟ้าขึ้นตัวสีแดงก็คือไฟฟ้าไม่พอนะ ห้องในนี้จะมีโอกาสที่ไฟจะดับ แล้วพอไฟดับห้องนั้นจะไม่ทำงานนะครับ ถ้าอาหารหรือน้ำหมดเนี่ย คนที่อยู่ใน shelter ก็จะเลือดลดเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ความสุขก็จะลดลงด้วยนะครับ แค่นี้เองนะสำหรับเกมFallout Shelter นะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเล่นไปไกลๆรู้สึกว่ามันมีอะไรน่าสนใจจะมาบอกเพิ่มกันแล้วกัน แต่ว่า สำหรับใครที่สนใจแล้วนะครับ ก็สามารถ โหลดมาเล่นได้เลยนะครับในระบบ iOS นะ แล้วก็ Android ก็น่าจะมีเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ